โอเค โอเคนะครับเมื่อกี้ที่เราเรียนกันนะครับเราปูพื้นไปแล้วนะครับแล้วก็เนื้อหาที่เราสอนเมื่อกี้เนี่ยก็พอจะ cover นะครับแต่ว่ารายละเอียดยังไม่ครบ 100% เหลืออีกนิดนึงถึงจะครบนะครับแต่ว่ายังไม่เอาอะนะครับ เปิดหนังสือ เปิดหนังสือเลยนะครับหน้า 53นะครับเปิดหนังสือมานะครับหน้า 53เราจะเริ่มลุยโจทย์ข้อสอบนะครับนะครับเราน่าจะทำได้อีกประมาณสัก 4-5 ข้อก่อนที่พี่จะขึ้นประเด็นสุดท้ายนะครับหน้า 53 ข้อ 4 ข้อสอบ 9 วิชาสามัญ เปิดเลยนะครับพืบนะครับนะครับข้อ 4 โจทย์บอกว่าจำนวนเต็มเปิดยังนะครับ เดี๋ยวพวกนี้เป็นโจทย์เอาไว้ฝึกนะครับ เดี๋ยวเรียนไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวจะมีโจทย์ฝึกเอาจริงๆอ่ะพี่เตรียมโจทย์ฝึกไว้แล้ว ซีล็อกไว้เรียบร้อยแล้วด้วย แต่ว่ายังเอาทีละขั้นเนาะเดี๋ยวทำเยอะเดี๋ยวแม่งตายวันแรกนะครับนะครับเอาว่าแต่เอาจริงๆนะรุ่นหนึ่งจะมีเด็กที่ทำ การบ้านพี่ครบจริงๆเนี่ยรุ่นหนึ่งเนี่ยไม่เยอะนะครับแล้วทุกคนที่ครบยังไม่เคยเห็นมีใครทำคะแนนต่ำกว่า ครึ่ง ในประเทศไทยรู้ไหมว่าข้อสอบแพทเต็ม300มีคนเกินครึ่ง ปีหนึ่งเนี่ยมีคนสอบ 260,000 คน รู้จัก 260,000 ไหม ในห้างซีคอนสแควร์เนี่ยวันเสาร์อาทิตย์ที่คนเยอะๆเนี่ยจะมีคนเดินวันละแสน นับเข้าออกเข้าออกหมดเลยนะวันหนึ่งเนี่ยแสนแต่ว่าแพทหนึ่งที่เราสอบเนี่ยทั้งหมดนะครับรุ่นหนึ่งจะประมาณ 260,000 คนเกินครึ่งทำคะแนนเกิน150ทั้งประเทศแต่ละปีมีประมาณ 3,000 3,000 ตั้งหาร 260,000 ตกไม่ถึงเปอร์เซ็นต์ทุกๆ100คนมีคนเกินครึ่งไม่ถึงคน น่าจะเกินเฉพาะติ่งหูด้านซ้าย นะครับคือมันน้อยมากน้อยจะแบบโอ้โหมันโคตรโง่เลยแค่นี้แม่งก็ไม่เกินครึ่งนะครับก็โง่จริงๆแหละนะครับนะครับเดี๋ยวคืนนี้จับเวลาคืนนี้เลยนะดูซิว่าเราอยู่กลุ่มใด นะครับนะครับแล้วก็ลองดูนะเอาก็เปิดก็ได้ดูว่าข้อไหนทำได้ก็ทำทำไม่ได้แล้วตรวจนะครับแล้วดูว่าเราได้เท่าไหร่นะครับ จริงๆปีที่แล้วมีน้องคนหนึ่งทำได้ตั้ง15ข้อแต่พี่ถามในห้องไม่กล้ายกมือแล้วพี่เห็นที่คนนี้เก่งอะนะครับก็เลย message ไปถามว่าเฮ้ยตกลงเราท่านเนี่ยเขาบอกติด15แต่เขาไม่กล้ายกมือนะครับแต่ที่15นะตอนเขาอยู่ม.5 เขาไปเรียนพิเศษที่1แล้วกันนะครับเรียนจนจบทุกคอร์ส หมดไป 20,000 กว่าบาทวิชาเลขทำได้15ข้อ จากเท่าไหร่อะ50ครับแต่นั่นคือเก่งสุดแล้วตั้งแต่เคยเห็นมานะครับนะครับแต่เขาบอกว่าเขามาเรียนอย่างนั้นแหละเขาไม่กะว่าจะเรียนแล้วคือเขากะว่าเขารู้เยอะแล้วแหละพอทำข้อสอบเสร็จน้ำตาร่วงเลยอะเพราะตอนแรกเขากะว่าเขาจะไม่ได้เลขแล้วนะเขากะว่าเรียนแค่นี้หมดไปตั้งหลายหมื่นมันต้องได้คะแนนแล้วสิพอสอบเสร็จก็ เรียนใหม่ ครับถึงขั้นเรียนใหม่เลยนะครับมันโหดร้ายมากโหดร้ายมากอ่ะ โจทย์เป็น x บวก1คูณนะครับ x ลบ3ส่วนนะครับx คูณด้วย 2x นะครับบวก1นะครับน้อยกว่าหรือเท่ากับ0นะครับข้อนี้เป็นข้อสอบสามัญ7วิชานะครับปี56ปกติข้อสอบแพทจะยากกว่าสามัญ7วิชานะครับปัจจุบันก็เรียกสามัญ9วิชานะครับก็ข้อสอบชุดเดิมนั่นแหละนะครับเพียงแต่ว่าเขาเพิ่มวิชาอื่นเพิ่มขึ้นมาเวลาเจอโจทย์อะสมการในติวเตอร์ไม่ต้องห่วงนะครับพี่เป็นคนทำชีตพี่เรียงจะง่ายไปยากให้แต่ว่าถ้าข้อแรกๆน้องทำไม่ได้ก็แปลว่าความรู้เราไม่มีนะครับขวามือเป็นศูนย์ซ้ายมือแยก factor เจอเสร็จตอบทันทีเขียนเส้นจำนวนตอบให้ชื่นใจเงยหน้าบนกระดานมีกี่ค่าวิกฤต4ค่าน้องครับ4ค่าวิกฤตถามเล่นๆนะครับเป็นการรอเพื่อนไปด้วยตัวแรกตัวนี้ค่าวิกฤตเป็นลบ1ตัวต่อไปเป็น3ข้างล่างตัวนี้เป็น0และตัวสุดท้ายเป็นลบ1ส่วน2แปลว่าถ้าน้องเรียงจากน้อยไปมากข้อนี้ครับน้อยที่สุดคือลบ ยากตรงนี้กูเจอแล้วครับ เรามีลบ1กับลบ1ส่วน2ครับใครน้อยกว่ากันครับ ลบ1ต่อไปลบ1ส่วน2ต่อไป0และสุดท้าย3ใช่ไหมครับเวลาเราใส่เครื่องหมายน้องครับขวามือเมื่อกี้เรียนมาแล้วบางข้อมันก็บวกบางข้อมันก็ลบตอบให้ชื่นใจข้อนี้ตรงนี้บวกหรือลบ บวกใช่ไหมครับสัมประสิทธิ์หน้า x ทุกตัวครับเป็นเลขบวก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 ตัวนี้ใส่เครื่องหมายบวกใช่ไหมครับที่เหลือสลับเครื่องหมายเปลี่ยนแปลงตามค่าวิกฤตแปลว่าตัวนี้บวกตัวถัดไปเป็นลบถัดไปเป็นบวกเป็นลบและสุดท้ายเป็นบวกข้อนี้ครับน้อยกว่าหรือเท่ากับ0ขอให้ชื่นใจเลยครับน้อยกว่าหรือเท่ากับ0ตอบช่วงบวกหรือช่วงลบ ช่วงลบเวลาตอบช่วงลบพี่ตอบตรงนี้ตรงนี้ช่วงลบตรงนี้ตรงนี้และพี่ตอบแค่นี้สำหรับข้อนี้จบหรือยังครับอย่างในรูต้องทำยังไงด้วย ระบายทึบๆมีทั้งหมด4รูเราระบายทึบทั้ง4รูได้ไหมไม่ได้ระบายได้แค่กี่รู2รูรูไหนห้ามระบาย ลบ1ส่วน2กับ0ใช่ไหมครับลบ1ส่วน2กับ0ห้ามระบายแปลว่าลบ1ระบายได้ครับ ลบ1ส่วน2กับ0ห้ามระบาย3ระบายได้ครับแปลว่าข้อนี้ครับเซตคำตอบครับทั้งหมดตอบบริเวณที่เป็นสีแดงแต่โจทย์ข้อนี้เขาต้องการเฉพาะจำนวนเต็มเอาเฉพาะจำนวนเต็มนะครับถ้าพี่เขียนเซตคำตอบเอาเฉพาะจำนวนเต็มวางปากกาเงยหน้าตอบให้ชื่นใจบนกระดานจำนวนเต็มตัวแรกน้อยสุดเลข จำนวนเต็มน้อยสุดเลขลบ1ตัวถัดไปเลข0เอาไหม0เอาไหมไม่เอาเพราะรูโบโบใช่ปะถัดจาก0เลข1เลข2เลข3โอเคนะครับแปลว่าถ้าจะเอาเฉพาะจำนวนเต็มที่เป็นคำตอบของสมการข้อนี้ตอบทั้งหมดกี่ตัว4ตัวโอเคนะครับงั้นคำตอบข้อนี้ตอบ4นะก็ถามจำนวนตัวนะครับตอบ4 งั้นตอบ4 ถ้าเป็นข้อสอบ9วิชาสามัญประมาณบรรทัดเดียวแล้วตอบอย่างเงี้ยมีบ้างไม่บ่อย ข้อสอบแพท จะยาวกว่านี้ต่อหนึ่งข้อนะ เป็น10เท่า เป็น10เท่า จะไปสั้นโง่ๆแค่นี้แทบไม่มี ถ้าไม่นับระบบแพทเอนทานตั้งแต่ปี20ยันปี48ข้อสอบจำนวนจริงเมื่อก่อนออกแค่นี้ สมัยพี่เอ็นเนี่ยเขาออกกันแค่นี้จบแค่นี้ได้คะแนนปัจจุบันอย่าฝัน เข้าใจนะมันอัปเกรดกลัววิชาบางที่สอนเด็กแค่นี้แล้วเด็กก็นึกว่าตัวเองทำได้แล้วอุ้ยเก่งพอเจอข้อสอบแพทปุ๊บของจริงจ๋อยเราต้องเอาของจริงนะเราไม่ได้ เรียนเพื่อรู้สึกเรารู้สึกสบายใจเรียนรู้สึกสบายใจคะแนนออกเศร้าใจเดี๋ยวมึงชิบหายเลยนะครับ อ่ะข้อ5มาแล้วครับแพทปีง่ายๆจะให้ว่าง่ายๆนะครับข้อ5เห็นไหมครับง่ายๆมาแล้วครับ A เราบอกว่าข้อนี้ครับ A ครับเป็นเซตคำตอบของสมการนะครับ 2x ครับบวก1คูณด้วยนะครับ x ลบ1ทั้งหมดครับหารด้วยนะครับ2ลบ x มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ0ใช่ไหมอันนี้เซต A นะครับใครอ่านโจทย์เสร็จเรียบร้อยนะครับเห็นโจทย์เสร็จจะเห็นว่าขวามือเป็น0ซ้ายมือเขาแยก factor เสร็จแล้วใช่ไหมครับเขียนเส้นจำนวนช่วยพี่ครับบนกระดานมีทั้งหมดกี่ค่าวิกฤตครับ3ค่าถ้าไม่รอช้าปิดปี้ปิดตอบเล่นๆดูทีละตัว ตัวแรกค่าวิกฤต x เป็นลบ1ส่วน2ตัวถัดไปเป็น1ตัวสุดท้ายเป็น2คนเคยทำก็จะเริ่มคล่องเริ่มเร็วขึ้นน้อยที่สุดคือเลขอะไรครับ ลบ1ส่วน2ตัวต่อไปครับ1และมากสุดคือ2ข้อนี้เครื่องหมายน้องครับขวามือสุดพี่ใส่เครื่องหมายบวกใช่ไหมครับไม่ใช่ข้อนี้ขวามือต้องเป็นเครื่องหมายลบใช่ไหมเวลาเพิ่งเรียนนะสดๆนะจำได้ผ่านไป3วันเป็นง่อยนะครับไปทำเยอะๆทำให้มันผิดนี่แหละนะครับแล้วมันจะสอนเราเยอะๆนะครับลบตัวต่อไปเป็นบวกถัดไปเป็นลบและสุดท้ายเป็นบวกนะครับกลับไปโรงเรียนเพื่อนถามเฮ้ยเธอทำไมเป็นลบอ่ะบอกมาเลยมึงต้องศรัทธาในตัวกู <laughs> ขี้เกียจอธิบายกูเหนื่อยนะครับสังเกตเวลาพี่สอนนี่พี่จะเล่าที่มาให้หมดใช่ไหมแต่ถ้าเกิดมีใครมาถามเนี่ยแล้วบางคนนะ ทักมาใน message เนี่ยนะครับถามทำไมอย่างงู้นอย่างนี้บางทีตอบไม่ไหวอ่ะเพราะมันต้องค่อยๆอธิบายใช่ไหมนะครับอ่ะเสร็จแล้วข้อนี้มากกว่าเลขศูนย์คำว่ามากกว่าศูนย์เราตอบช่วงบวกหรือลบ บวกใช่ไหมครับตอบช่วงบวกครับเรียบร้อยสำหรับเซต A ครับตอบแค่นี้จบเซต A แล้วใช่ไหม ยังต้องทำยังไงอีก ระบายทึบๆมีทั้งหมด3รูระบาย3รูได้ไหมไม่ได้ระบายได้แค่กี่รู2รูใช่ไหมครับเนี่ยทำง่ายๆอย่างนี้ก่อนเอาจริงๆนะถ้าไม่นับว่าเป็นข้อสอบแพทปีปัจจุบันน้องทำแค่นี้น้องเชื่อไหมน้องเอ็นติดแล้ว ถ้าประมาณ10ปีที่แล้วนะครับพี่สอนเด็กติวเตอร์พี่สอนแค่นี้เด็กเอ็นติดแล้วนะไม่ต้องเรียนยากกว่านี้ก็ได้ ปัจจุบันไม่ใช่ โลกมันเปลี่ยนไป นะครับเอาเด็กเก่งสุดนะสัก10ปีที่แล้วมาทำข้อสอบปัจจุบันก็จุก ครับงั้นเราต้องเก่งขึ้นอีกนะครับก็ดีนะครับเด็กไทยจะได้พัฒนาสติปัญญา ที่ไม่ค่อยจะมีอยู่ เซต A เรียบร้อยดูเซต B ครับ เซต B โจทย์บอกว่าอุ้ย <coughs> มันปิว 2x กำลัง2 y 2x กำลัง2ลบ 7x y บวก3มีค่าน้อยกว่า0อ่านโจทย์เสร็จเรียบร้อยขวามือเป็น0แล้วซ้ายมือยังไม่แยก factor ให้เลยถามว่า แยกเองได้ไหม ได้นะครับข้อนี้แยก factor ได้แยกครับเดี๋ยวจะเอาข้อที่แยก factor ไม่ได้มาทำให้ดูเอาแยกได้ก่อนบอกละเราเอาทีละขั้นนะครับเป็นไปได้แต่ละบทเดี๋ยวพี่จะบอกน้องอ่ะเวลาพี่สอนแต่ละบทอ่ะนะครับว่าบทเนี้ยเราเก็บเต็มได้ไหมเห็นไหมอย่างข้อแรกๆก็ง่ายๆง่ายๆก็ยากขึ้นยากขึ้นนะครับเป้าหมายเราจำนวนจริงทั้งหมดนะ พูดผิดนิดผิดหน่อยก็ไม่ได้ เชื่อแยก factor เป็น 2x ลบ1คูณกับ x ลบ3นะครับในห้องเรามีใครแยก factor ไม่เป็นไหม รุ่นที่แล้วเชื่อไหมนั่งกันเยอะๆอย่างเงี้ยมีเด็กแยก factor ไม่ได้เลย 5-6 คน ครับมีเด็กบวกลบเศษส่วนไม่ได้เลยตอนแรกกูก็นึกว่ามันเล่นมุก1ส่วน2บวก1ส่วน3มันตอบกู2ส่วน5บางคนอ้าวก็ไม่ใช่เหรอเครียดละเครียดละนะครับนะครับปีที่แล้วมีอ่ะแล้วเชื่อไหมแต่บังเอิญเขามาเป็นกลุ่มเดียวกันนะครับแต่บังเอิญเขาที่พี่ถามว่าทำไมมาสมัครก็บอกว่าเพื่อนเขามาเรียนคอร์สติวเตอร์ตั้งแต่ตอนอยู่ม.5 แล้วตอนแรกอ่ะมันก็โง่เหมือนกันแล้วพอม.5 ปุ๊บแต่เรียนคอร์สเอ็นเลยนะแล้วก็กลับไปที่โรงเรียนกลายเป็นที่หนึ่งโรงเรียนเลยมันก็เลยมาเรียนกันแห่กันมาเรียนนะครับกลุ่มหนึ่งประมาณ5คนทั้ง5คน สุดคูณท่องไม่คล่อง พี่เปลี่ยนโจทย์เป็นอย่างเงี้ยสอนมัน6กับ8คอรนอเท่าไหร่ มันก็บอกเอา6กับ8คูณกัน คอรนอไม่ใช่6กับ8คูณกัน แล้วพี่ก็เลยถามเล่นๆแล้ว6กับ8คูณกันเท่าไหร่ในใจก็กะว่าคงจะตอบ48ไปถามพี่อ้อยได้พี่อ้อยนั่งฟังอยู่ข้างนอกพี่ถาม6กับ8คูณกันเท่าไหร่มันตอบว่า6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24พี่อ้อยตอบไปก่อนนะว่า48ปีที่แล้วไอ้น้องคนเนี้ย มันง่อยขนาดเนี้ยวันแรกเปิดคอร์สแต่เข้าใจว่าวันที่ไปสอบพี่ว่าคะแนนเขาไม่น้อยนะ เขาอาจจะเยอะกว่ารุ่นพี่เราหลายคนที่เก่งๆด้วยมันทำทุกวันทำโจทย์ขยันมากเลยผมบอกว่าผมรู้แล้วว่าผมโง่ แค่รู้ว่าโง่นะแล้วเขาขยันทำเยอะทำจริงๆทำแบบโอ้โหเป็นบ้าเป็นหลังเลยนะครับแต่เราไม่ต้องบ้าขนาดนั้นนะมันก็ นะครับนะครับโอ้ยกูระเบื่อพวกมึงเหลือเกินเขียนเส้นจำนวนมี2ค่าวิกฤตมีอะไรกับอะไร1ส่วน2กับ3ทางซ้ายเลข1ส่วน2ทางขวาเลข3ข้อนี้ถามเล่นๆขวามือใช่เครื่องหมายบวกไหม ระแวงกูละ <laughs> พอกูถามพูดแล้วใช่ไหมหรือคูณดีเนาะนะครับบวกเสร็จกระโดดไปเป็นลบสุดท้ายเป็นบวกน้อยกว่า0ตอบช่วงบวกหรือช่วงลบ ช่วงลบนะครับตอบตรงกลางครับสำหรับข้อนี้เซต B พี่ตอบแค่สีแดงจบหรือยัง ยังเดี๋ยวก่อนนะมึงดูหรือยังนะจบหรือยังยังเดี๋ยวกูฆ่าทิ้งเลยจบหรือยัง ก็จบแล้วใช่ไหมเนี่ยก็แค่นี้นะครับเนี่ยข้อสอบ PAT ถ้าประมาณปี 52 53 PAT จะยากประมาณนี้นะครับพอ54ยากขึ้น55 56 57ก็จะยากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับคราวนี้ถ้าเรายากจนครบแล้วเราทำได้หมดก็ไม่แคร์นะครับทำไม่ได้หมดก็แป๊บเดียว <coughs> อ่ะเรียบร้อยนะครับพี่ลบแต่ข้อนี้โจทย์นะครับมีเซต A มีเซต B เวรกรรมยังไม่จบครับใช่ไหมเพราะข้อนี้โจทย์บอกว่าสิ่งที่โจทย์ต้องการครับไม่ใช่เซต A เฉยๆไม่ใช่เซต B เฉยๆแต่เขาต้องการเอา A กับ B บนกระดานมาทำอะไรกัน intersect กันเขาบอกเอา A ครับมา intersect กับ B นะครับแล้วคำตอบที่ได้เขาสั่งเลยครับว่าเป็นช่วงปิด C ถึงเปิดนะครับ D ใช่ไหมข้อนี้เขาสั่งให้เอา A กับ B มา intersect กันถ้าวันไหนที่น้องพร้อมจะ entrance นี่คือเซต A นี่คือเซต B intersect กันควรจะตอบในใจห้ามทดแต่ถ้ามือใหม่หัดขับวันแรกเพิ่งเรียนยังจำหาอะไรไม่ได้ intersect กันทดหน่อยก็ได้โดยการวาดเส้นจำนวนครับน้องแล้วเขียนบนแกนเดียวกัน ข้อนี้มีเลข-1ส่วน2มีเลข1และมีเลข2นะครับพี่จับลอกเซต A มาแปลว่าไปทางนู้น1ไปถึง2เปิดนี่คือเซต A ในขณะที่เซต B มี1ส่วน2ถึง3ตอบเล่นๆอีหนู1ส่วน2อยู่ตรงไหน โอ้ยากเหลือเกินบางคน1ส่วนอยู่ไหนนี่ครับพี่เดี๋ยวก็ตบหัวทิ่มเลยนะครับลบ1ส่วน2ถึง1ตรงนี้ก็จะเป็นเลข1ส่วน2 3อยู่ไหน ก็มาทางนี้ใช่ไหมแปลว่า3อยู่ทางนี้ครับแปลว่าเซต B ตอบ1ส่วน2เปิดถึง3เปิดแปลว่าตรงนี้ครับคือเซต B โจทย์ต้องการเอา A กับ B มาทำอะไรกัน intersect ดูครับน้องพี่มีเส้นบนกับเส้นล่างอยากจะ intersect กันแปลว่าเอาเฉพาะบริเวณที่ซ้ำกันดูด้วยสายตาเลเซอร์เห็นทันทีซ้ำกันจะเป็นแค่ตรงสีดำใช่ไหมครับบริเวณที่ซ้ำจะเริ่มต้นตั้งแต่เลข1ไปสิ้นสุดที่เลข2และถ้าตอบเท่ๆข้อนี้เราจะตอบว่า A intersect B เอา1ถึง2แต่1 1เอา1ไหม คนหนึ่งเอาคนหนึ่งไม่เอากูก็เลยงงกับมึง1เอาไหม เอาเซต A ก็มีทึบๆที่เลข1เซต B ก็มีทึบๆที่เลข1ทึบกับทึบแปลว่า1ต้องเอา2เอาไหม2เอาไหมไม่เอาเพราะเซต A มีเลข2ไหมไม่มีต่อให้เซต B มีเลข2เนาะแต่เซต A มันไม่มี intersect เอาตัวที่ซ้ำแปลว่า2ก็เลยต้องเป็นช่วงเปิดแล้วจริงๆโจทย์มันก็บอกอยู่แล้วเห็นใช่ไหมล่ะจับเทียบปุ๊บตอบให้ชื่นใจ C cat ข้อนี้ตอบเท่ากับ1 D dog ตอบเท่ากับ2นะครับแปลว่าข้อนี้ครับ C ตอบ1และ D ตอบ2เข้าใจนะครับ C เป็น1 D เป็น2แล้วโจทย์นั้นยุ่งยากเรื่องเยอะเขาออกมาอย่างเงี้ยเรื่องเยอะเพื่อป้องกันเด็กเช็ค choice หลังๆนี่เช็ค choice ยากนะ แต่ถ้าถามว่าเช็คได้ไหมก็ได้ <laughs> แต่ถ้าถามพี่นะเช็คคนเช็ค choice ได้อะต้องเก่งเลขมากถ้าเก่งมากขนาดนั้นน่ะมึงทำตรงๆอ่ะเร็วกว่าเช็ค choice <laughs> เอาจริงๆหลังๆพี่ไม่สอนแล้วเช็ค choice ขี้เกียจนะครับหลังๆยิ่งสอนเช็ค choice เด็กงงอ่ะทำแม่งตรงๆอ่ะเร็วสบายใจด้วยนะครับ แล้วหลายข้อพี่ว่าพี่ก็ไม่ได้เช็คพี่ก็ทำตรงๆเร็วกว่าโจทย์ข้อนี้ถามอะไร 6c ลบ d เรื่องเยอะเนาะ 6c ไปลบ d เรื่องดูดิข้ามขั้นก็ไม่ได้ต้องไล่ทีละ step 6c ลบ d อีหนู c cat มีค่าเท่ากับ 1 1คูณ6ได้6ไปลบกับ d dog d dog ข้อนี้เป็น2เอา6ไปลบ2บางคนเจอเสร็จเฮ้ยเลขแม่งยากทำยังไงดีดึง2เป็นตัวร่วมเห็นไหมฉลาดมาก ดึง2ตัวร่วมข้างหน้าเหลือ3แล้วลบ1แล้วกระจาย2เข้าไป เราก็จะกลายเป็น6ลบ2เหมือนเดิมนะครับฉลาดฉลาดใช่ไหมลบกันข้อนี้ตอบเท่ากับ กูทำเพื่ออะไรเนี่ย เอ๊ะ ข้อนี้ตอบ4 ช้อยเมื่อกี้ตอบอะไรข้อเมื่อกี้ก็ตอบ4สูตรลัดน้องครับเมื่อเจอโจทย์จำนวนจริงให้ตอบเท่ากับ ลัดสุรามคำแหงนะครับตอบปุ๊บประตูรามเปิดดูดมันเข้าไปทันทีนะครับนะครับ บังเอิญ4นะ4นะครับอ่ะไล่มาข้อ6ไม่ได้พูดเล่นนะครับนี่คือข้อสอบแพทข้อที่ง่ายที่สุดในประเทศไทยถ้าน้องทำจนจบครบทุกข้อจะพอนี่คือง่ายอันดับ1ครับง่ายกว่านี้ไม่มีด้วยแล้วดูดิทำเต็มกระดานเลยใช่ไหมแล้วจะยากขึ้นยากขึ้นยากขึ้นเรื่อยๆ <coughs> น้องครับข้อ6บนกระดานที่ลบนะครับเสร็จยัง ลบนะครับ ข้อที่6ข้อที่6 อีกนิดนึงเราจะจบเรื่องแรกนะครับจบเรื่องแรก ข้อที่6นะครับโจทย์บอกว่ากำหนดให้เซต A เท่ากับเซตของ x โดยที่ x กำลัง2ลบ1คูณกับ x กำลัง2ลบ3ความชั่วร้ายมาแล้วครับน้อยกว่าหรือเท่ากับ15แล้วโจทย์บอกว่าถ้า A เป็นสมาชิกค่าน้อยสุดในเซต A และ B เป็นสมาชิกค่ามากสุดถาม B ลบ A ทั้งหมดกำลัง2เท่าไหร่มันก็ถามไปเรื่อยเปื่อยเอาจริงๆโดยสรุปก็คือแก้อสมการเวลาจะแก้อสมการข้อนี้นะครับพี่บอกเลยนะครับขวามือสำคัญมากมันคือเลข15 step แรกพี่สั่งต้องเปลี่ยนให้มันเป็นเลข0ทำยังไงขวามือถึงจะเป็น0จ๊ะ ย้าย15ไปลบจบน้องครับอย่าทำอย่างอื่นนะใครทำอย่างอื่นตีไตชักเลยนะครับเอา15ย้ายไปลบพอน้องย้ายไปลบเสร็จนะครับถ้าใครเขียนทีละ step น้องจะได้ว่า x กำลัง2ลบ1คูณกับ x กำลัง2ลบ3บ้าบออ่ะแล้วย้ายมาลบ15ใช่ไหมครับน้อยกว่าหรือเท่ากับ0ใช่ไหมก็ติดอย่างนี้ใช่ไหมครับ พอขวามือเป็น0เรียบร้อยซ้ายมือเนี่ยโดยเป้าหมายเราต้องแยก factor มันตลกตรงที่ตรงนี้มึงแยก factor แล้วมึงมาลบ15แล้วกูจะแยก factor มึงยังไงวะใครเรียนม.ต้นมาดีๆเขาถึงสอนให้น้องแยก factor เก่งๆตั้งแต่ม.ต้นขึ้นม.ปลายเนี่ยจะได้ไม่ต้องทำอะไรแล้วใช่ป่ะแล้วม.ต้นเราก็ง่อยนะครับวิธีการแก้ปัญหาง่ายสุดคือลุยกระจายมันก่อนทำลายเกราะมันก่อนกระจายมันให้เรียบร้อยน้องครับกระจายเป็นไหม x กำลังสองคูณกับ x กำลังสองได้ x กำลัง4เงยหน้าที่รัก x กำลัง4 x กำลัง2คูณลบ3ได้ลบ3 x กำลัง2ลบ1คูณกับ x กำลัง2ตอบลบ ก็ลบ1 x กำลัง2สุดท้ายลบ1คูณลบ3ได้บวก3ข้างหลังครับมันลบอีก15ใช่ไหมครับน้องเห็นอะไรไหมครับข้อนี้ครับพี่จับทั้งหมดครับรวมกันให้หมดเลยครับใครบวกกันได้บวกใครรวมกันได้รวมเสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยแยก factor เองนะครับแปลว่าข้อนี้ก้อนหน้าสุดเป็น x กำลัง4ขอหน่อยดุกดิกดุกดิกดุกดิกใช่ไหมลบ 3x กำลัง2ลบ x กำลัง2รวมกันเป็นลบ 4x กำลัง2น้องครับ3ไปลบ15ตอบลบ12น้อยกว่าเท่ากับ0ที่เหลือครับแยก factor เพียงแต่ข้อนี้เดี๋ยวบางคนนะแม่งเปรี้ยวพี่ขามันหยุดหนูไม่ได้หนูเห็น x กำลัง4หารสังเคราะห์นี่เคราะห์มึงมาเลยนะครับอีนี่ x กำลัง4ก็จริงแต่นี่ x กำลังอะไร2ถ้ามีไหวพริบดีหน่อยมันคือ quadratic เพราะอยากจะให้เป็น x กำลัง4ตัวนี้กับตัวนี้ต้องเป็นอะไร ใช่ x กำลัง2กับ x กำลัง2ใช่ไหมครับที่เหลือถ้าน้องดูดีๆคูณกันให้ได้ลบ12ต่างกันใช่ไหมรวมกันลบ4พี่จะได้แยก factor เป็น x กำลัง2คูณกันเป็นลบ12กูว่ามันก็มีอยู่ไม่กี่เลขแหละครับ x กำลัง2ลบ6กับ x กำลัง2บวก2ใช่ไหม6 2ก็12ต่างกันก็รวมกันก็ลบ4พอดีนะครับใครทำถึงตรงนี้มันมีวิธีไปต่อหลายหลากมากน้องครับแบบแรกก็แยก factor ต่อเดี๋ยวก่อนนะจากประสบการณ์พี่นะ <coughs> ถ้าเจออย่างนี้นะเด็กจะแยก factor เป็นแยก factor ได้อะไรนะ โอ้แยกไม่เป็นเครียดเลย ได้เป็นอะไรนะ x บวก1กับ x ลบ1เดี๋ยวก็อย่างนี้เป็นใช่ไหม เปลี่ยนเป็นอย่างนี้ได้อะไร ก็ x บวก2กับ x ลบ2ถ้าอย่างนี้เป็นอะไร x บวก7กับ x ลบ7ที่ตลกคือเด็กไทยพอเจองี้ปุ๊บปึ๊บ เฮ้ยไม่มีเว้ย ถ้าเป็น5ทำได้ไหมถ้า5ก็เป็น x บวก root 5กับ x ลบ root 5ก็แค่ root ไม่ต้องตกใจแปลว่าข้อนี้จุ๋มจิ๋มมากน้องครับเราสอยจิ๋มข้างหน้า มึงจะพูดย้ำทำไมตัวแรกได้จิ๋มดำเชีย x ลบ เอาลืมหมดเลย พูดตั้งนาน x ลบ root 6กับ x บวก root 6ใช่ไหมน้องครับข้อนี้ข้างหน้าก็อยากจะพูดข้างหลังอยากจะพูดมากกว่าถามหน่อย x กำลัง2บวก2แยก factor ได้ไหม ถ้าใครเรียนม.ต้นมาดีเราจะมีสูตรหน้ากำลัง2ลบหลังกำลัง2เรามีสูตรหน้ากำลัง2บวกหลังกำลัง2มีไหมไม่มีแปลว่าก้อนนี้แยก factor ได้ไหม ไม่ได้นะแยกไม่ได้นะยกเว้นบางคนเปรี้ยวหยุดดูไม่ได้ พี่ขาพี่รู้ไหมคะหนูคือใครเทอมที่แล้วหนูเรียนจำนวนเชิงซ้อนมาแล้ว root 2i ฟานนอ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 นเซนโด เซนโด ส้นตีน กูเรียนจำนวนจริงอยู่ และถ้าเป็น i เนี่ยมันไม่อยู่บนเส้นจำนวน มันเป็นพิกัดเชิงขั้วมันอยู่บนอีกแกนหนึ่งมันจะลอยอยู่บนเส้นจำนวนอีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นอย่าเปรี้ยว เข้าใจอย่าเปรี้ยว ข้อนี้ถ้าเรียนแบบประถมศึกษาเลย มึงแยก factor ไม่ได้สัตว์มึงก็ติดแค่นี้ไม่ต้องทำอะไรบางคนพี่มันแยก factor ไม่ได้ทำไงต่ออ่ะฟังให้ดีน้องอ่ะบางทีเวลาเรียนนะคือพี่เนี่ยสอนมาเยอะ พี่จะรู้ว่าคำพูดพี่สมบูรณ์แล้วแต่บางทีเรายังไม่เชื่อเราต้องทำโจทย์เยอะมากจนเราถึงจะเชื่อฟังนะครับขวามือเป็นศูนย์ ซ้ายมือแยก factor เสร็จหรือยัง บางคนพี่ค่ะอันนี้แยกแล้วนี้แยกแล้วตกลงอันนี้แยกได้ไหม ไม่ได้ก็แปลว่าแยกเสร็จหรือยังก็เสร็จหมดแล้วเสร็จหมดแล้วก็ตอบการนี้ตอบตัวนี้สำคัญมากมันมีวิธีอธิบายเยอะแยะเลยนะครับถ้าเอาแบบ basic ที่พี่คุยตลอดก็คือหาค่าวิกฤตใช่ปะวางปากกาเงยหน้าตอบให้ชื่นใจ x เป็นอะไรก้อนถึงจะเป็นศูนย์ root 6 x เป็นอะไรก้อนถึงจะเป็นศูนย์ลบ root 6แปลว่าค่าวิกฤตอันนี้ตอบ root 6อันนี้ตอบลบ root 6ถามน้องว่า x เป็นอะไรก้อนนี้ถึงจะเป็นศูนย์ ใครเสียงเหี้ยอะไรวะ x เป็นอะไรก้อนถึงจะเป็นศูนย์ ไม่มี root 2เดี๋ยวก่อน root 2 root 2กำลัง2ก็ได้2ลบ root 2ลบ root 2กำลัง2ก็ยังได้2ใช่ไหม root 2 i มาอีกแล้วอีนี่มาอีกแล้ว root 2 i มึงจะไม่เลิก i กับกูเลยใช่ไหม เอาจำนวนจริงดูปากนะชานะคะจำนวนจริง มีไหมไม่มีถ้าไม่มีภาษาชาวบ้านแปลว่าข้อนี้มีค่าวิกฤตกี่ค่า2ค่าตัวเนี้ยให้มาหลอกควายก็เขียนค่าพอจบ แค่นั้นแหละ เมื่อกี้โดนหลอกป่ะ <laughs> หันมา ครับ ถ้าอธิบายเป็นคณิตศาสตร์ที่สวยงามมากกว่านี้นิดนึงก็คือไงหน้าที่รักเห็นห้องนี้พอรับได้จะพูดให้ฟัง x กำลัง2บวก2พี่พูดไวๆก้อนนี้เป็นก้อนที่เป็นบวกเสมอตามทันไหม เอาใหม่ x กำลัง2 x เฉยๆเป็นบวกก็ได้เป็นลบก็ได้แต่ x กำลัง2เป็นอะไรเสมอ บวกเสมอและนี่ก็บวกอีก2เข้าใจแปลว่าก้อนนี้มีค่าเป็นอะไรเสมอบวกเสมอถ้าเป็นบวกเสมอแปลว่ามันไม่มีทางติดลบงั้นข้อนี้ถ้า พูดตามพี่นะก้อนนี้เสมือนหายไปเพราะไอ้นี่เป็นบวกคูณบวกก็ได้บวกเพราะยังไงอีนี่มันคือใครบวกเสมอทำทันไหมถ้าที่เป็นบวกคูณลบนี่ก็ได้ลบแต่ตัวนี้เป็นอะไรเสมอบวกเสมอเข้าใจตำราบางเล่มเขาก็เอาไอ้สีแดงก้อนนี้ย้ายไปหารได้เลยเพราะเป็นบวกเสมอหารได้ ก็หายไปแปลว่าจะมีหรือไม่มีค่าเท่ากันก็ไม่ต้องสนใจมันเข้าใจนะครับเพราะมันบวกเสมอนะทำให้ข้อนี้เราเหลือค่าวิกฤตจริงๆกี่ค่า2ค่าคือ ลบรูท6กับรูท6คนไม่เคยทำโจทย์แบบนี้มาก่อนไปเจอไอ้ก้อนนี้ใช่ไหมกลายเป็นก้อนที่ไม่มีความสำคัญไม่เกี่ยวหาเลยแต่เราจะงงกับมันนะครับแล้วบางคนก็เท่รูท 2i เสียสติเลยนะครับ ไอเดี้ยงเลยนะครับน้องครับข้อนี้ขวามือใส่เครื่องหมาย บวกใช่บวกไหม ก็ใช่แล้ว แล้วมึงระแวงตลอดเลยพอถามใช่ไหมจะถามทำไมอ่ะนะครับก็เวลาสอบมันก็เราก็ต้องถามตัวเราเองแบบนี้ใช่ไหมนี่บวกต่อไปเป็นลบสุดท้ายเป็นบวกน้องครับน้อยกว่าหรือเท่ากับ0ตอบช่วงบวกหรือตอบช่วงลบ ตอบช่วงลบในรูระบายสีไหม ระบายทั้งสองรูได้ไหม ก็ได้ครับก็ไม่ได้มีเศษส่วนอะไรอะครับมึงระแวงกูตลอดเลยอะครับ โอ้อีนี่ก็โรคหวาดระแวง ใช่ไหมก็ตอบนะครับก็เรียบร้อยเป็นลบรูท6นะครับถึงรูท6นะครับ โอ้จริงๆรอบสดนี่เราเรียนวันนี้วันเสาร์ใช่ไหม เรียนอีกทีก็วันอังคารหยุดเป็นตั้ง2 วันเนาะ <laughs> หน้าตาประมาณไม่ว่างกูไม่ว่าง อะไรวะ อ่ะ ยังไม่จบอ่านภาษาไทยรู้เรื่องไหมเมื่อก่อนนะพี่ทำชีตติวเตอร์อ่ะพี่กะพี่จะสอนแต่อย่างเงี้ยให้เด็กก็จบแล้วมันก็คือจบเรื่องปัญหาเด็กติวเตอร์คือออกมาอย่างเงี้ยแม่งก็ทำได้เพราะฝึกมาหลายข้อพอไปเจอโจทย์ของจริงมีภาษาไทยตกวิชาภาษาไทยครับ ครับอ่านแล้วทำให้มันสุดจนได้ choice ให้พี่เลยครับโจทย์บอกว่า A เล็กเป็นสมาชิกค่าน้อยสุดในเซต A น้องครับปากกาสีแดงคือเซต A ต่อพี่เลขน้อยสุดคือใคร ลบรูท6แปลว่าข้อนี้ A เล็กคือลบรูท6B เล็ก B เล็กคือสมาชิกที่มีค่ามากสุดนะครับในเซต A ติวเตอร์ในซดด้วยใช่ไหม มาพิมพ์ในซดบางคนเฮ้ยโจทย์ผิดข้ามไอสัตว์นะครับ ไม่ต้องเวอร์ขนาดนั้นก็ผิดนิดผิดหน่อยนะครับ B เล็กนะครับเป็นสมาชิกค่ามากสุดคือใคร รูท6นะครับแปลว่า B เล็กเป็นรูท6ครับอย่างนี้นะทำให้สุดโจทย์ถามว่า B ลบ A B ลบ A ทั้งหมดกำลัง2เท่าไหร่นะครับเคยเจอเด็กมาทำอย่างเท่เลยเท่ากับ b กำลัง2ลบ 2ab บวก b อะไรเขียนไว้นะครับมันกระจายอย่างไฟแรงแล้วมันก็ไฟมอดน้องครับ ข้อนี้เอา b ไปลบ a ตอบในใจรูท6ลบลบรูท6ได้ ก็2รูท6แล้วก็ตามนั้นใช่ไหมรูท6ลบลบรูท6ก็2รูท6 2รูท6ทั้งหมดกำลัง2เอา2กระจายเข้าไปกระจายเข้าไป2กำลัง2ได้4คูณรูท6กำลัง2ได้6 6 4ก็24นะครับคนกำลังหลับอุ้ย 4.6 เป็นทศนิยมนะครับนะครับมึงหลับต่อไปไม่ต้องตื่นมาแล้วนะครับตอบช้อยข้อ 1นะครับเรียบร้อย นี่พอได้เนาะ <coughs> ข้อ 7ข้อ 7กลับบ้านไปทำเองเลยครับพี่จงใจใส่ข้อนี้ไว้เซต A มันคือข้อ 5ครับเอ้ยเซต A อ่ะมันคือข้อนี้เลยแต่ง่ายกว่าเห็นดูออกไหมมันเป็น 2x บวก1 x ลบ1แล้วน้อยกว่า2อ่ะเห็น2ไหมขั้นแรกทำไง ก็ย้ายไปแล้วก็กระจายใช่ป่ะทำอย่างนี้เลยนะแต่ง่ายกว่าง่ายกว่าไปทำนะข้อ7นะทำเองนะข้อ8พี่สอนข้อ8 ทำได้ใส่ไว้ให้ฝึกนั่นแหละ ไม่เคยสอนเลย ใส่ไว้ให้ฝึก ถ้าข้อไหนพี่สอนแปลว่าข้อนั้นเด็กโดยรวมค่อนข้างอ่อนบางทีสอนเนี่ยเด็กตอบไม่ได้พี่ก็ทำหลายข้อหน่อยแต่ถ้าน้องทำได้นะ พยายามฝึกทำเองเยอะๆนะครับ ทำได้คำตอบไม่ตรงคิดไม่เป็นนะครับเดี๋ยวเวลาเบรกเวลาเลิกก็มาถาม เราเรียนรอบสดนะครับพยายามใช้ความสดให้เกิดประโยชน์